หลายคนเคยมีข้ออ้างให้กับความปลอดภัย หมวกกันน๊อคมีข้ออ้างมากมายที่คุณจะไม่ใส่
กลัวผมจะเสียทรงน่ะค่ะ
ขี่ไปใกล้ๆแค่นี้เองครับ ไม่เจอตำรวจหรอก
มันเหม็นนี่คะ อึดอัดมันร้อนน่ะค่ะ
จากข้อมูลของศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทย การใช้หมวกนิรภัยสามารถช่วยลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้ถึง ห้าสิบเจ็ด คนในทุกๆ หนึ่งร้อย คนของผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถจักรยานยนต์ และผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่ไม่สวมหมวกนิรภัย จะมีอัตราเสี่ยงที่จะเสียชีวิตเนื่องจากอุบัติเหตุมากกว่าผู้ที่ใช้ถึง สองจุดสามสี่เจ็ด เท่า ทราบอย่างนี้แล้วเพื่อความปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ง่ายแค่นี้เอง ขี่รถต้องเตือนตน ใช้ถนนต้องเตือนใจ ขี่หรือซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ครั้งใด ต้องสวมหมวกกันน๊อค สำนึกปลอดภัยคุณทำได้ ง่ายแค่นี้เอง ด้วยความห่วงใยจากโครงการ Save and Care กับปตท.